โอ้ไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZeroSakuraZ กับเกม Garena Rov กับฮีโร่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Aoi นะครับผมนะก็เพิ่ง เข้าเซิร์ฟไทยมาหมาดๆเลยนะครับเมื่อเวลาเที่ยงคืน แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2แต่คลิปนี้ไม่รู้จะรู้ตอนไหน นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครตัวใหม่กันในตำแหน่งของ offlane เนี่ยเนื่องจากว่า jungle เนี่ยเล่นไม่ได้นะฮะกดเข้าไปโดนแย่งป่าหมดนะครับก็ จะมาเล่นใน offlane นะครับผมแล้วก็คลิปจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยจะชนะหรือแพ้ก็ <laughs> นะครับผมนะก็ เราดูกันได้เลยนะครับโอเค โอเคเข้ามาในเกมกันแล้ว ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ZeroSakuraZ นะฮะวันนี้เราอยู่กันกับฮีโร่ตัวใหม่ชื่อ Aoi ในเกม RoV นะครับผมเราจะมาเล่นตำแหน่ง offlane กันนะฮะเพราะว่าเราเล่น jungle ไม่ได้ก็โดนแย่งไปแล้ว เขาไม่ยอมเปลี่ยนคืนให้เรา <laughs> ใช่แล้วก็ฟื้นไปแล้วด้วย ซึ่งเราจะเอาโคคุมาเล่นในตำแหน่ง offlane นะฮะไม่รู้ว่าจะเล่นไหวไหม เรียกติดโคคุอีกละเรียกติดชื่อในเซิร์ฟ beta นะครับผมโอเค ก็น่าจะยืนได้อยู่นะ ถ้ามาเจอสายดูดเลือดเหมือนกันตียากเลย ตอนนี้ป่าเราโดนป่วนนะครับผม เราก็ทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเคลียร์คลิปให้กับเพื่อนแล้วกันเนาะ นะครับผม ไม่ต้องอธิบาย skill อะไรให้มันมากมายเนาะโอเคป่าโดนฟาร์มไปเรียบร้อยแล้ว ไม่โดนป้อม เอ้าสปิดไปดักฆ่าซาท่าแล้ว ไม่เป็นไร เลนบนก็โนเนียกันอีกแล้วนะฮะ เจอโคคาโคทีมตรงข้ามนะที่เล่นเป็น jungle เนาะ เขาเรียกว่าโคคาโคแล้วกันเนาะ <laughs> พอดีเรียก ติดชื่อดีตั้งแต่เซิร์ฟ beta แล้วนะครับผมนะก็เขาเรียกว่าโคคาโคแล้วกันแต่บางทีอาจจะเรียกว่า Aoi บ้าง แล้วเซอร์ฟิสไปทำอะไรในพุ่มเราวะนะ เอ้ยเอ้ยใจเย็นพี่ ปัก <laughs> เรียบร้อยหนึ่ง เลนบนมีปัญหา พี่กัดบอกขอให้ไปช่วยหน่อยดีไหม ปุ๊บ สองตัวไปดีนะครับผม โอเคมันลามมังกรออกมาทำไมเนี่ย <laughs> เราเป็นตำแหน่ง offlane ทำไมเรามาอยู่เลนสูงจังวะ นึกว่าตัวเองเล่น roam อยู่ <laughs> ไม่ใช่นะฮะเราเล่นเป็น offlane เนี่ย ที่จริงก็อยากจะเอาไปเล่นอะไรแพงๆเยอะเหมือนกันอย่างเช่น roam อัน roam นี่น่าจะเล่นได้นะฮะ มีคนดักเราวันนี้ อุ้ย XQ โอ้โหกำลังจะติหลบเลยโดน XQ ก่อน ไม่งามเลยนะนั่นน่ะบังอาจ execute เราไม่งามเลยนะ ดักฆ่ามัน โอ้เร็วจังเว้ย ไม่เป็นไรเราเร็วกว่า ปัก <laughs> นะครับผมพลิกแพลง skill ให้เป็นนะฮะอันนี้บอกเลยว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวที่เล่นแบบพลิกแพลง skill มากนะเขาจะเล่นนะฮะโอเค rune ที่ใช้เป็น rune Onslaught 8 rate 2นะก็คือ rune ห้อย rune เจาะร้อยห้อยคีนั่นเองเนี่ยผมนะ rune ปกติทั่วไปของสาย fighter assassin เนาะ นะครับผมนะ หรือเปล่าวะ <laughs> คิดเจาะ160ไอ้ <laughs> หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษหนูขอโทษอย่าทำอะไรหนูเลย จบ skill ใช้เป็น skill หนีนะครับผมส่วนใหญ่ จะ <laughs> ใช้เป็น skill 2นี้จะใช้เป็น skill เอาไว้หนี นะครับ mage เล่นเป็นไหมฮะ <laughs> เริ่มมีประเด็นกันแล้วนะครับจังหวะนี้ ก็ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ เพราะเราเป็น offlane นะครับผมเราคอยไปเคลียร์แค่กลางกับบน ตอนนี้4 นาทีเนาะยังตีป้อมได้ไม่แตกนะเขาปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน นะครับผมโอเคนะฮะวิ่งขึ้นบนกันเลยนะเดี๋ยวเพื่อนด่ากันนะ <laughs> ตอนนี้เลนบนก็โนเนียกันมากก็แต่เขาหยิบ offlane มา เราเขาหยิบไอ้คิวก็อตมาโลเหมือนเนี้ยเพิ่งรู้ ในพุ่มนะครับมี2ตัว มีเซเลก้ากับ ไอ้นั่นเนาะสฟิต จุ๊บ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 โอ๊ย ไม่ได้เด็กอ้า ไม่ตาย execute ตายเซเลก้ายิง เอ๊ะเดือดเการะเบิดแล้วก็เซเลก้ายิงอีก เพื่อนไม่เข้าแล้วเพื่อนเข้าไปแล้ว แล้วก็จะตายกันแล้วสลีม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 หิวคิ้วแตกไปดี คิดก๊อตอีกตัว ว้าสุดยอดเลย คอกูอยู่กลางจะดันบ้านเราแล้วด้วย
โกคุมาแล้วฮะโหนสลิงเล่นแล้วคิวเลนก็แตกไปเรียบร้อย โอ้เยี่ยมไปเลยป่าแตก อะเละ มันก็ต้องเละเปล่าล่ะ อ๋อเลนล่างฉันแตกแล้ว ม่วงหมดละ คนป่าม่วงมันใครกันเนี่ย เมื่อตั้งแต่ตอนที่เลือกตัวแล้วนะฮะ ผมเลือกป่ามาก่อนเขาแต่เขาไม่ให้ผมเล่นเลยนะฮะเขาเอาป่ามา ผมก็เลยต้องเล่น offlane ให้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่มีใครอยากเล่น roam และอยู่ดีก็มีการหยิบ ปลาไหลมา roam ให้ ไปไม่ถึง โอ้ยเกือบน็อกแน่ โอเคฮะ ตอนนี้คอคู่อีกตัว <laughs> คอคู่กำลังขึ้นมา เจอกับปลาไหล เอ้ยโดนอันติก่อนโอ้โห สลิม อ๋อพุ่งเข้าไปโดนอันติเต็มๆเลยนะฮะ ยอมแพ้กันแล้วเหรอยังไม่ถึงไหนเลย อะไรกันนี่ ป่า43นะฮะ ซาต้าเลยยัง0-0อยู่เลยแต่โลบละ07แล้ว แครี่เกียร1นะตอนนี้แครี่เขาเกิดมาก ถ้าฆ่าแครี่เขาไม่ได้เนี่ย รู้เรื่อง แต่ว่าโถมเยอะจังนะ อุ้ยอุ้ย อุ๊บ เจ็บนะนั่นน่ะ เข้ามาตีอย่างนั้นได้ โอเคในพวกมีดิวเซียนเซเลกา2ตัว จะเข้าล้วงนานตรงๆก็ไม่ได้ อุ้ย โอเค หนึ่งไม่โดน <laughs> โอ้ยเกือบตายแล้ว กิลเดอร์ อะ ฮะ โยนเกมเหรอมีเดี๋ยวกิลเดอร์อยู่ไหน โดนบอกข้อความเดี๋ยวเพื่อน ไม่เราไม่มีกิลเดอร์นะ เพิ่งรู้เนี่ยว่าอยู่ดีมีกิลเดอร์ โอ้ยหนีแป๊บ โอ้ขอคุ้มมา ใครคือกิลเดอร์ <laughs> พอเรียกขานแล้วอะ ไปงานกิลเดอร์ด้วยนะ เดี๋ยวกิลเดอร์ใครวะ โดนเกมมากๆ <laughs> เห็นเชฟคัทเป็นกิลเดอร์ ไอ้ยะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไหนกิลเดอร์ ไหวป่ะไหนกิลเดอร์ไหนกิลเดอร์ไหวไปไหวเปล่า <laughs> ทีนั้นก็จะท้วงอ่ะกิลเดอร์อยู่ไหนวะ ตอนนี้ป่าของเรานะครับอยู่ที่556นะฮะ เอาให้ตายสิ ตอนนี้รอได้ดาบคีแล้วก็ค่อยออก อันนั้นก่อนแล้วกัน ตอบด้วย <laughs> มันได้มีกิลเดอร์ตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> แต่กิลเดอร์เรา เป็นอะไรไม่รู้ ถ้าเรื่องการฆ่าละ การฆ่าสู้ง่ายมากเลย ไหวป่ะกิลเดอร์ กิลเดอร์อยู่ไหน ก็เล่นเอาเก็บเอาเรื่องอยู่นะครับผมโอเค ตอนนี้เพื่อนเราหลอนนะฮะกิลเดอร์อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องกลับก่อนนะฮะ ถึงแม้เราจะได้เปรียบเรื่องคิวมาแล้วแต่ว่า <laughs> เราต้องกลับเดี๋ยวนี้นะครับโอเคคิดต่อไปออกเป็นฟอเรียทูธนะครับผม ทิ้งผมซะงั้น แถมไม่ดันอีก What the fuck <laughs> คิวเลนเป็นไรเนี่ย ไหวกิลเดอร์ <laughs> ไหนกิลเดอร์ <laughs> ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบนะยังกิลเดอร์กันอยู่ โอเค คือการที่เรามาดักฆ่าน้องเกียร์ในนี้ อันติใส่กันไม่ล่า ชุบเพื่อโอเคนะฮะ 10 คิว 4โอ้จะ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 โอ้ ร้อนร้อนมองอยู่ไหน มีคนถามมากิลเดอร์ กิลเดอร์อยู่ไหน คิวเลนงงแล้วครับจังหวะนี้ ลุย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 ได้นะลุยได้ลุยได้นะ ถ้าอย่างนั้นอะลุยได้ โอ้ทำไมมันเริ่มเยอะแล้ววะ นะครับ โดนเซเลก้ายิงรัวๆเลย ถอยสิลวกอย่าอยู่นาน อ้าวบอกถอยไม่ถอยถอยสิโลกอย่าอยู่นาน ถอย <laughs> ตายไอ้ จอก เอ้าซาตาบินไม่ขึ้น โอ้ what the fuck <laughs> ที่ตรงข้าม ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เก่งอยู่ มึงแล้วเปล่า <laughs> ก็ยังด่ากันไม่เลิกนะ โอเคซาท่า ไล่ฆ่า โคฮาคุ ไปไหนแล้ววะ โอ้เร็วขนาดนั้นเลย ฟาร์มไรตังเท่า <laughs> เป็นตัวสาย solo queue เก่งนะฮะ ถ้าจะโซโล่กิ อย่าไล่หนู แล้วทีนี้ผมก็จะโดนด่าดูทุกคนเชื่อผมสิ คิวเลนมันตายอ่ะ เมื่อกี้มันมาแล้วมันตายอ่ะ รับประกันแล้วผมโดนคิวเลนว่า พอมีเพื่อนรีบวิ่งมาเลยนะ <laughs> อู้นางรู้ นางรู้ นางรู้ ไม่อยากเข้าอ่ะ ไออันติของเซเลก้ามันยิงอยู่ ถ้าเข้าไปผมจะแตกได้ ต้องออกมาก่อน โอ้ชิตเผลอตีมังกร ชิบหายแล้วโดนได้ <laughs> เอาแล้วชิปกัดของเราคิวเลนไปแล้ว เดี๋ยวพวกเจ้าสองตัวเองนะ เฮ้ย เข้าไปดูอีกแล้ว เอ้ย ฟาร์มงงๆ <laughs> เนื้อผมเล่นออฟผมอยู่ที่11ตาย6นะ คิวเลนเล่นอะไร ผมฟาร์มให้ฝั่งมึงเหรอ <laughs> คิวเลนง่วงนอน <laughs> คิวเลนเขาง่วงนอนตั้งแต่แรกแล้ว เข้าสู่โหมด The Rush ตอนนี้นะครับผม โอ้พาด่ากันยับ โอเค ยังไม่มีใครมาตีมังกร แต่ส่วนใหญ่อยู่เลนกลางกัน อ๋อแล้วบ้าฟ้าเดินตีเราทำไมเนี่ย ตอนนี้มังกรยังไม่โดนเอานะ เอาจริงดิ ให้ตัวบางเปิดมังกร <laughs> โอเค ใครจะเอาไข่เข้าไป คนที่เอาไปนั้นเป็นคนที่ตายบ่อยซะด้วยสิ เอาคิ 2,000 แล้วนะฮะ ไม่ได้ใส่รูนคิมานะเนี่ย แต่อัตราคิติดเพราะว่า เรามีเคสเซติไงล่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห อ้าวโดนผิด <laughs> ลนไปหน่อยฮะเมื่อกี้ตกใจเยอะดีมากันเป็น10เลย ไปแล้วครับคิวเลนดันบ้านนะฮะจังหวะนี้ แต่ตอนนี้ก็นะคิวเลนเราก็แตก หนูอยากฟาร์มอย่างดีเลยนะ นั่นคือเขาอยากฟาร์มนะฮะตอนต้นเกมที่เลือกตัวมาเขาอยากฟาร์มที่สุดเลย อีกแล้วเหรอ2 ปะทะ 3 ปะทะ 3แล้ว เฮ้ยไม่ตายว่ะเซเดก้ายังอยู่ เซอร์ฟิสสายดูดเลือดปะทะกับ สายคิวกับสายดูดเลือดเหมือนกัน นั่นไปเอาไอ้นั่นอ่ะเอา Dark Slayer Dark เอา Dark นี่ก็จบได้แล้วมั้ง เพื่อนมา Dark กันเหรอ ก็น่าจะยังเอาไม่ไหวเพราะว่าในความที่ว่า Dark ยังเป็นตัวที่ถึกอยู่ และทีมเรายังไม่มีตัวที่ damage แรงจัดๆพอ ต้องรอเพื่อนเปิดให้ เฮ้ยหัวคุมา <laughs> โฮฮาคุฉันเห็นนะว่าจะแอบขโมย Dark กันนะ ก็ต้องรวมกัน ถ้าไม่รวมก็ไม่สามารถจบได้ละ damage ตอนนี้ตีเข้าอยู่หลักพันเนี่ย นั่นไง บอกกูยังโหนสลิงเล่นอยู่เลย โดนไอ้นั่นอีกแล้วจ้า สลิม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 ปลาไปสลิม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  โคแรงเสร็จอ่ะป่าเราอยู่นู่น ป่าทีมตรงข้ามเขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เงิน 11,000 ป่าทีมเรา เงิน 11,200 11,800 ห่างกันอยู่600 1,800 1,200โอเค เขาจะขึ้นบ้านแล้ว ดูดิว่าป่าเราจะกันได้ไหมนะฮะ แต่กันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะยังไงก็ดูจากสภาพแล้วป่าไม่ไหวตั้งแต่แรกแล้ว กันได้ไหมกันได้ไหมที่กอดออกมา ไม่ได้อยู่ดี นี่หรือได้ ไม่ได้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปรีวิว เล่นโคฮาคุที่มาเจอกับป่างนอนก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับว่าเจอกันคลิปหน้าเนาะ ก็อาจจะแพ้อาจจะไม่ได้มาเล่นชนะก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม